ถ้าคนที่มันใช่คุยกัน3นาทีมันก็ได้กันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็กลับมารักตัวเองนะครับอย่าฝืนทำอะไรที่มันเจ็บช้ำหัวใจไปเลยนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับเราก็ได้เจอกับนางเอกแล้วก็เพื่อนๆนะครับกำลังเดินกลับบ้านกันอยู่ระหว่างนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้ให้กำลังใจนางเอกนะครับว่าเธอทั้งสวยทั้งน่ารักยังไงเธอก็ชนะแน่ๆเลยนางเอกของเราเนี่ยกำลังจะประกวดดาวโรงเรียนนะครับแต่ว่านางเอกของเราก็ยังไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าเธอเองเนี่ยมีความลับอยู่นั่นเองนะครับจากนั้นนางเอกของเราก็เลยกลับมาถึงบ้านนะครับก็เดินเข้าห้องเก็บข้าวเก็บของแล้วนางเอกของเรากำลังจะเดินเข้าห้องน้ำนะครับแต่ห้องน้ำเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นมากนางเอกของเราก็รู้แล้วนะครับว่าใครเป็นคนทำเธอเลยพุ่งตรงไปที่ห้องพี่ชายของเธอนั่นเองนะครับพอมาถึงก็ได้ด่าพี่ชายไปนะครับว่าเธอเนี่ยใช้ห้องน้ำทำไมไม่ทำความสะอาดบ้างเนี่ยวันหลังห้ามใช้ห้องน้ำชั้นบนเลยนะให้ลงไปใช้ห้องน้ำชั้นล่างแต่ไอพี่ชายเนี่ยก็ดูท่าทางเป็นคนสกปรกซกมกนิดนึงนะครับแต่มันก็ไม่ได้โต้เถียงนะครับนางเอกของเราก็ได้ด่าไปเป็นชุดนะครับจากนั้นนางเอกของเราก็เดินกลับห้องนะครับตัดมาอีกทีนึงนะครับเป็นตอนเย็นนางเอกของเราก็ได้กลับบ้านมานะครับพอมาถึงก็มีรูปเนี่ยติดเต็มห้องเธอเลยนะครับเป็นรูปความลับที่นางเอกของเรากังวลใจในการประกวดนั่นเองนะครับเพราะว่ารูปที่มาติดอยู่ในห้องเธอเนี่ยเป็นรูปตั้งแต่สมัยเธอเนี่ยเป็นเด็กสกอยนั่นเองแล้วนางเอกของเราก็ได้รู้นะครับว่ามันเป็นฝีมือใครนางเอกของเราก็รีบวิ่งตรงมาที่ห้องพี่ชายพอมาถึงนะครับก็ได้สวดยับไปเลยแต่ว่าวันนี้พี่ชายของมันเนี่ยมีปากเสียงนะครับก็ได้บอกว่าฉันเป็นพี่ของเธอนะทำไมเธอไม่ให้เกียรติเธอไม่เคารพฉันเลยนางเอกของเราก็ตกใจนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยพี่ชายไม่เคยจะเถียงเลยนะครับแต่ว่าวันนี้แปลกๆมีปากมีเสียงด้วยจากนั้นพี่ชายก็เลยบอกนะครับว่าฉันรู้นะเรื่องที่เธอจะประกวดดาวโรงเรียนนะถ้ารูปพวกนี้โดนเผยแพร่ไปเธอรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นนายเล่นบ้าอะไรของนายเนี่ยก็เธอไม่เคยเคารพฉันเลยฉันเป็นพี่ชายของเธอนะแล้วนางเอกของเราก็เลยได้ถามนะครับว่าเธอต้องการอะไรกันแน่เนี่ยทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยจากนั้นมันก็เลยไปหยิบชุดบางอย่างนะครับมาให้นางเอกของเราแล้วก็ได้บอกนางเอกของเรานะครับว่าใส่ให้ฉันดูหน่อยได้ไหมนางเอกของเราก็เลยรับไปแล้วก็ได้ถามว่ามันอะไรเนี่ยนายจะเล่นบ้าอะไรของนายเนี่ยใส่ไปเถอะหน้าแต่ว่านางเอกของเราก็ไม่ได้อยากจะใส่นะครับมันก็เลยได้ขู่นางเอกของเราไปอีกทีนึงว่าถ้าเธอไม่ใส่เดี๋ยวฉันจะโพสต์ขึ้นเว็บไซต์แล้วก็ Facebook โรงเรียนด้วยเธอเลือกเอาแล้วกันว่าเธอจะเอาอะไรแล้วมันเนี่ยกำลังจะกดอัปโหลดนะครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าฉันยอมก็ได้จากนั้นนะครับนางเอกของเราก็เลยไปเปลี่ยนชุดพอกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็สวยน่ารักเลยไอ้แว่นของเราก็เลยจะถ่ายรูปไว้นะครับไอ้นางเอกของเราก็เลยบอกว่าไม่ได้นะฉันใส่ให้ดูเฉยๆแต่ว่ามันก็ได้ไปขู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับว่าถ้าเกิดไม่ยอมให้มันถ่ายเนี่ยว่ามันเนี่ยจะอัพรูปลงเพจของโรงเรียนนะครับนางเอกของเราก็เลยยอมให้มันถ่ายนะครับแต่ว่าถ่ายไปถ่ายมานะครับล้มทับกันนางเอกของเราก็เลยเตะผ่าหมากไปทีหนึ่งนะครับไอ้แว่นของเราเนี่ยมันก็เลยทำท่าเจ็บนะครับแต่จริงๆมันไม่ได้เจ็บนะครับมันเป็นแผนการนางเอกของเราก็เลยสงสารนะครับก็เลยได้ถามว่านายเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยพอนางเอกของเราเผลอนะครับมันก็ได้เปิดอันติใส่แล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครั บหลังจากนั้นนะครับนางเอกของเราก็กะว่าจะเอาเรื่องเลยนะครับพอมาถึงห้องเนี่ยก็ได้มานั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งถ้าเธอเอาเรื่องแล้วเรื่องนี้มันพ่ายพายไปนะครับเธอเนี่ยอดเป็นดาวโรงเรียนแน่ๆนางเอกของเราก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่เอาเรื่องนะครับจากนั้นเธอก็ได้นอนหลับฝันดีไปนะครับพอตื่นมาตอนเช้านะครับนางเอกของเราก็มาเห็นโน้ตนะครับแปะไว้ก็เป็นโน้ตจากไอ้แว่นนั่นแหละครับก็ได้มาบอกว่าฉันขอโทษนะเรื่องเมื่อวานนางเอกของเราก็เลยคิดในใจแล้วเรื่องบ้าอะไรฉันจะยกโทษให้วะจากนั้นก็ไปหยิบถุงมานะครับในถุงก็เป็นชุดเหมือนเดิมนั่นแหละครับพร้อมโน้ตแปะไว้ไอ้แว่นของเราเนี่ยได้เขียนโน้ตไว้นะครับว่าเธอเนี่ยต้องใส่ชุดนี้ออกจากบ้านนะไม่งั้นฉันอัพรูปแน่จากนั้นนางเอกของเราก็เลยจำใจใส่นะครับตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นเพื่อนนางเอกของเรา2คนนั่นแหละครับกำลังนั่งรอนางเอกของเราอยู่แล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราเนี่ยก็ได้เดินมาไอ้เพื่อนมันก็เลยตกกระจายเลยนะครับอุ้ยทำไมชุดเนี้ยเธอสวยจังเลยเนี่ยฉันว่าเธอยังไงก็ชนะแน่เลยแต่งตัวน่ารักแบบเนี้ยฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเป็นสไตล์ใหม่ใช่ไหมเนี่ยนางเอกของเรานะครับจากตอนแรกที่กังวลใจนะครับพอเห็นว่าเพื่อนชมเนี่ยดันดีใจซะงั้นแล้วก็ได้คิดในใจว่าฉันต้องขอบคุณพี่แว่นฉันนะเนี่ยที่หาชุดดีๆมาให้ฉันใส่จากนั้นนะครับทั้ง3คนมันก็เลยเดินไปโรงเรียนนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับเป็นตอนเย็นนางเอกของเราก็เลิกเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดินเข้าบ้านมาพอมาถึงนะครับก็ได้จ้าเอกกับอีกหนึ่งชุดเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่ไอ้แว่นมันก็ได้ขู่ไปเหมือนเดิมนั่นแหละครับนางเอกของเราก็เลยจำใจจะต้องเปลี่ยนชุดนะครับพอนางเอกของเราออกมานะครับไอ้แว่นก็เลยได้บอกนางเอกนะครับว่าวันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านนะเธอจะต้องเป็นแม่ครัวเพราะแบบนี้ใช่ไหมนายถึงให้ฉันแต่งชุดนี้แต่มันก็น่ารักดีนะเธอไม่ชอบหรือไงแต่ว่านางเอกของเรามันก็ชอบนะครับเพราะว่าชุดเนี้ยมันก็น่ารักไปอีกแบบจากนั้นไอ้แว่นเนี่ยมันก็เลยได้บอกนะครับว่าเธอไปเอาน้ำมาเสิร์ฟฉันหน่อยสินางเอกของเราก็เดินไปหยิบน้ำมาให้มันนะครับแต่จู่ๆนะครับไอ้แว่นของเราเนี่ยมันก็ได้ตึงมาตรงนั้นนะครับนางเอกของเราก็เลยคิดในใจนะครับว่ากะจะแกล้งไอ้แว่นซะหน่อยแล้วประจวบเหมาะตรงที่น้ำเนี่ยไม่มีแก้วนะครับนางเอกของเราก็เลยเดินไปหยิบแก้วจากนั้นก็เริ่มแกล้งไอ้แว่นนะครับแกล้งไปแกล้งมานานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาตอนเย็นนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็มานั่งเครียดอยู่เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นวันประกวดแล้วนะครับแต่นางเอกของเราเนี่ยยังไม่มีชุดเลยไม่รู้ว่าจะใส่ชุดไหนดีแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นพี่แว่นของเรานั่นแหละครับเดินมาหานางเอกของเราแล้วก็ได้ยื่นชุดให้ว่าเธอใส่ชุดนี้ประกวดนะฉันว่าชุดเนี้ยเธอจะต้องชนะเลิศแน่ๆเลยจากนั้นนางเอกของเราก็เลยรับชุดจากไอ้แว่นของเราแล้วก็ไปใส่นะครับพอใส่เสร็จนะครับก็ได้เรียกพี่แว่นของเรามาดูนะครับพอพี่แว่นของเรามาเห็นนะครับก็ได้ตกตะลึงเพราะว่ามันน่ารักอย่าว่าแต่พี่แว่นเลยแอดก็ตะลึงเหมือนกันนะครับโอ้โหแม่งแต่ละชุดมันโคตรน่ารักเลยนางเอกเนี่ยนางเอกของเรานะครับก็ได้หลงรักชุดนี้ไปเหมือนกันนะก็เลยได้ขอบคุณพี่แว่นไปนะครับแล้วก็ได้ถามว่านายอยากได้อะไรฉันจะได้ตอบแทนนายถูกไอพี่แว่นของเรามันก็ตามนั้นแหละครับมันจะขอร้องอะไรล่ะนางเอกของเราก็ได้ตอบแทนนะครับสำหรับชุดสวยๆหลังจากนั้นนางเอกของเราก็เปิดอันติใส่แล้วหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นวันประกวดนะครับนางเอกของเราเนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศเรียบร้อยนะครับแล้วเธอก็ยังกล่าวขอบคุณพี่ชายของเธอด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงแบบ happy ending นะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ